ไม่ได้เข้าที่ตัวร่วมนะเข้าไอ้ที่ฉี่ตรงนั้นอะ
ดูแล้ว
ถือโทรศัพท์ให้หน่อย
ไม่ได้วะ
ถือแบบนั้นแหละเฮ้ยเฮ้ยอยาอยา ถือไว้แบบนั้นแหละ ลงมาอีก
อยากเห็นรถไอ้นัทว่ะ
เป็นยัง วีโอ
นี่
ถ่ายวีโอ นี่ไม่ใช่นะถ่ายไปสิ
เดี๋ยวเฮ้ยเงียบๆดิ
มอ
จะยัดให้ดู
เอ้ย
เก็บ
เก็บมาคัดไม่อยู่ตัว
บอกว่าอย่างนี้
นัทไม่อยู่ตรงไหนวะ นั่นมาหากูอยู่นะ ไม่ชื่ออะไรนะ
กูจะเอาขายตัวเนี้ย
กูซื้อเอง
ต้องแพงนะเว้ยเป็นพันอะคันเนี้ย
คือ
เออเขาขายอะ ดูครับจ๊อบใส่มา
มันอยู่ไหนวะไอ้นัทอะ
เล่นนะกิน เล่นดีๆนะ
สายรถสาย
ไม่เป็นไรเฟสนะชาติหน้ากูจะเลื่อน
อะไร
รับเฟสเอง
ไปสิ
นี่ครับอันนี้
ไม่ได้ครับ ทำไมต้องรับเลยวะ
รับกินได้มันก็ได้นั่น เรื่องหนึ่งเรื่องสอง
จะได้เลื่อนเร็วอะ มันจะขึ้นมาเดี๋ยวกูชนที่แตก
อืม
แล้วมันไปไหนอ่ะ
มันจะแตกนั่นเลยนะต้องเอาหรอก
ถ้าไปไม่ถูกก็เราก็ตายดิ
อืมให้มันดู
ดูจากลูกศรไป นัด
จับเวลาด้วย
รถ
ไม่ได้ตามถ่ายเนาะ มายืน
เฮ้ยถ่ายดี
ตั้งกูดิกิน อย่าถ่ายเฉียงดิถ่ายหน้าตรงดิ
เลี้ยวเลี้ยว
ตามตามนะครับ
ไม่หลังจะแล้ว
เนี่ย
ไปไป
นี่
เอาลูกศรไปเรื่อยๆ
อะไรอ่ะ
ไปยืนดิ เนี่ย ถ่าย ถ่าย
อยู่อันดับแรกอ่ะ
กินอยู่นิ่งๆเลย เดี๋ยวพี่กูถ่าย
ไม่ทันแน่เลยพี่
ๆถือไว้นี่จะยัดแล้ว
เลี้ยว ลงไปก่อน เลี้ยว
จ๊อบถือไว้อย่าขยับนะ
เฮ้ย เมื่อไหร่จะไปวะเนี่ย
การเป็นโซล่างด้วยนะ เปิดประตูดิปั๊มเปิดประตูดิ
อ่าทันเว้ยพี่
ลุกมาลุกมา
เปิดประตูนิดเดียวเปิดประตูข้างหน้า
กดตัวไหนนะ พี่กดตัวไหน
น้อง
เนี่ยไปแล้วเดี๋ยวจับอีกสองรอบ
เปิดประตูข้างหน้าดิ
เนี่ยรับ